สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองดูลูกเล่นอีกอันหนึ่งของ Excel นะครับ สองพันสิบ เป็นลูกเล่นที่มีมาตั้งแต่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น คือที่ผมเคยใช้นะตั้งสองพันสาม แต่ สองพันสาม มันจะอีกจะอีกชื่อหนึ่งนะครับ คือเป็นคำสั่งสำหรับใน สองพันเจ็ด สองพันสิบ ขึ้นมานี่นะครับ จะชื่อ Insert Table ก็คือเป็นการทำงานในรูปแบบของฐานข้อมูลแบบหนึ่งที่ Excel กำหนดวิธีการ Input มาให้เรา และอำนวยความสะดวกให้กับฐานข้อมูลของเรานั่นเอง สมมุติว่านะฮะข้อมูลที่เราต้องการทำมีเป็นอย่างเงี้ย ในลักษณะของตารางมีข้อมูลเป็นคอลัมน์ คอลัมน์ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มบ้างไม่เอ่อเพิ่มขึ้นมานะครับเรื่อยๆ ในกรณีที่เราไม่ไม่ไม่ต้องการใช้ Dynamic Range Name เราก็สามารถใช้ตัวเนี้ย Insert Table นี้นะครับ ในการช่วยทำงานได้ ยกตัวอย่างการใช้งานนะครับ อย่างถ้าเรากรอกข้อมูลให้เป็นคอลัมน์คอลัมน์แบบนี้เรียบร้อยแล้ว วิธีการให้คลิกในช่วงที่เป็นข้อมูลนะครับ เซลล์ไหนก็ได้ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่คำสั่ง insert เมนู insert แล้วก็เลือก table นะครับ แล้วก็อ่ะจะมีหน้าต่างขึ้นมา กำหนดช่วงก็คือ เอ หนึ่ง ถึง ซี หกสิบสอง แล้วก็ตรงนี้ my header has เอ่อ my table has has header นะครับ ก็คือในแถวที่หนึ่งมันจะเป็นหัวคอลัมน์ แล้วก็ติ๊กเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเคเลย ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือมันจะมีสีสลับสลับสีก็เอ่อสลับสีให้ ก็คือให้ดูแตกต่างจากการกรอกข้อมูลทำตารางปกตินะฮะ ทีนี้ลูกเล่นของมันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มทั้งแนวคอลัมน์และโร อ่าผมเพิ่มเพิ่มโรก่อนแล้วกัน รายการต่อมานะครับ สมมุติว่าก๊อปลงมาเลย เห็นไหมฮะ รายการสุดท้ายจะเตรียมรับข้อมูลแล้ว แล้วก็ช่วงของ Table นี่ก็คือช่วงของกลุ่มข้อมูลเนี่ยจะขยายมาจนถึงแถวล่าสุดที่เรามีข้อมูล ในกรณีที่ไม่ต้องการให้คลิกขวาแล้วก็แล้วก็ลบไปเลยครับ คลิกขวานะครับที่ที่แถวนะเลขแถวแล้วก็ delete ถึงจะออก ส่วนคอลัมน์นะครับ อ่า เราเติมหัวคอลัมน์ขึ้นมา Excel ก็จะขยายให้ด้วยครับ ขยายแนวคอลัมน์ให้ด้วย อ่า อันดูก่อน ในกรณีที่เป็น Table นี้นะครับ เเราสามารถสร้าง ตาราง Pivot Table ได้ โดยที่มันจะลิงก์กับฐานข้อมูลก็คือตารางนี้นะครับอ่าผมลองให้ดูแล้วกัน insert pivot table ก็คือช่วงข้อมูลนี่แหละ Table สองนี่แหละ มันจะขึ้นชื่อ Table มาให้เลยนะ แล้วก็ สร้างวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมขอปรับรูปแบบการแสดงผลเป็น คลาสสิกแล้วกันนะครับ ดูง่ายหน่อย โอเค Classic Pivot Table อ่า ตรง row label ผมใช้ job number แต่ทีนี้ job number เนี่ยมันมันมันเป็นตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวนะ job number ไว้ข้างบนดีกว่า เอาออกก็ได้ person status นะครับ อ่า แล้วก็ job number วางลง มันจะอัตโนมัติขึ้นมาเลยว่าให้ใช้คำสั่งเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่ต้องการสมมุติว่าข้อมูลของคุณเป็นตัวเลข ก็ให้คลิกเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็น เป็น sum ก็ได้ นี่นะครับ summarize summarize value by sum ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ sum มันก็จะเป็นศูนย์เพราะว่าไอ้ข้อมูลคำว่า job number เนี่ย มันเป็นเอ่อ มันเป็นตัวเลขนี่นะ มันเป็นตัวหนังสืออยู่ insert อ่ะ เรามาดูความ สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมต้องการแยกไอ้ตัวนี้ job number เนี่ยให้มันเหลือแค่ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์สอง หนึ่งหกศูนย์สาม ก็คือตัวเลข สี่ ตัวหน้า สี่ ตัวซ้ายมือนะครับ อย่างที่บอกว่าเราเติมหัว หัวคอลัมน์เข้าไปเลย แล้วก็ใช้สูตรเท่ากับ ตัดตัวเลขให้เหลือ สี่ ตัวหน้านะครับ job number อ่า มันจะขึ้นเป็น add job number หัวหัวคอลัมน์ของมันนั่นแหละ ช่างมัน แล้วก็ สี่ ตัว ปรับ เห็นไหมครับ เราเขียนสูตรแค่อันเดียว Excel ปรับให้ทั้งหมดเป็นอัตโนมัติทันทีเลย นี่นะครับ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์สอง หนึ่งหกศูนย์สาม ทีนี้ ดูว่ามันลิงก์กันยังไง เมื่อเรากด refresh ที่ pivot table นะครับ อ๋อ นี่นะครับ บิลกลับมาแล้ว เออ บิลเพิ่มขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะ บิลเพิ่มขึ้นมา ทีนี้เราก็สามารถแยก เอ่อ ใช้บิลเป็นตัว อ่ะ <coughs> ก็คือมันจะ มันจะมีข้อมูลให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้สรุปเรียบร้อย ก็คือยึดโยงกันเรียบร้อยเลย สมมุติว่าเราเพิ่มข้อมูลนะครับ เป็นอีกแถวหนึ่ง ศูนย์ห้า ทับ ศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลมา แถมสูตรก็ลง เอ่อ ฟิลให้โดยอัตโนมัติด้วย ทีนี้ข้อมูลที่เหลือ ข้อมูลที่เราต้องเติมเองก็คือสอง สองคอลัมน์นี้นะฮะ ก็คือเติมไปเลย อัตโนมัติเหมือนกัน เรากลับมาที่ ตาราง pivot table นะครับ เปลี่ยน bill มาไว้ที่ แนวคอลัมน์ฟิลเตอร์นะ เออ row row label นะครับ แล้วก็คลิก refresh หนึ่งหกศูนย์ห้า โผล่มาแล้วครับ นี่นะครับ เห็นไหม เอา person ออกเพื่อจะได้ดูง่ายๆหน่อย ตอนแรกไม่มีนะ ตอนแรก หนึ่งหกศูนย์สาม เท่านั้น อ่ะ ดูใหม่อีกทีก็ได้ ว่าจะจริงหรือเปล่า ผมทำการลบรายการสุดท้ายที่ผมเพิ่งเติมไปออก delete แล้วก็มากดคลิกขวานะครับ เลือก refresh หนึ่งหกศูนย์ห้า หายไป ย้อนกลับไปอีกที เติม หนึ่งหกศูนย์สี่ กับ หนึ่งหกศูนย์ห้า ทีเดียวเลยครับ หนึ่งหกศูนย์สี่ ทับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ห้า ทับ ศูนย์หนึ่ง อ่า status เป็นเหมือนกันแล้วกัน แล้วก็คลิกขวาเลือก refresh หาแล้วครับ ผมว่ามันสะดวกดีนะ อ่า แล้วก็ในกรณีที่เราต้องการอยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตารางเหมือนเดิมให้คลิกขวา แล้วก็เลือกคำสั่ง Table นะครับ convert to range อ่า จะถามยืนยันอีกทีว่าโอเคไหมอ่าโอเค ก็ตอบ yes พอตอบ yes กลับไปแล้ว คือ สูตรก็เปลี่ยนนะครับ จากคำว่า table จากคำว่า add table อะไรเนี่ย add job no นั่นนะก็จะกลายเป็นเซลล์ธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือรูปลักษณ์หรือ format นั่นเอง ทีนี้เราต้องการเปลี่ยน format ก็แค่เข้าไปที่เมนู home แล้วก็ไอ้รูปยางลบเนี่ยนะครับ เมนู clear ก็คือแค่ clear format ออกเฉยๆ ก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว เห็นไหมครับ สะดวกกว่าเดิมไหม โอเคนะครับ สวัสดีครับ